ได้เลยเป็นอะไรงามอยู่บอหนุ่ยใครมีอะไรน้ำได้บ้างไอเอาดินอยู่หลอดก่อนแล้วนี่อ่าโตไปข้างนอกใกลบ่อยใครมาเบิ่งดูกอดไว้ขักอันนีนะป้านกอดผู้สาวมาพี่ไว้ทำน้ำแม่เราโตตามนะดูดีบอนี่บ่วันนี้ไม่ใช่อยากนะเแต่ตุบตูงบ่

เนี่นย4ปีคือปีที่4คือได้กินแม่แต่ว่าเขาใส่ปุ่นใส่น้ำมัน,นพเพียงพอ34ปีหัวถักเข็นเขาจะปลูก3ปีกันนะจะได้เปิดกิเปิดภาพมาอีกบานีก่กันอยู่รถเปาลนิ้วไยพ,พี่น้องเลยอ่าดูครับจากทางทายสบายดีเ้อะไปพี่น้องเด้อ สองนุ่มมื่อนี่ก็เนาะกำลังสี่เดินทางไปซื้อต้นม่วงพี่พี่น้องเลยมากับเป๋านิวหอบเศร้าหอบเศร้าลองด่วนหอบเศร้าเศร้าเลยมื่อนี่มีมีวิทยาด่วนเนาะเพราะมีข่าวดีอว่างางเดีมาลุ้นเลาวได้พี่น้องได้หารุ่นคลิประเปานิวได้น้องสายไฟมีข่าวดีโอ้สายไฟมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ข่าวดีใจน้ำทางน้องเพิ่นเนาะงใครพี่น้องข่าวดียังกับโมฮู้ขาดิตามซองเบานิ่วใครพี่น้องเลยข่าวดีูดีกว่าข่าวดีเนาะดีเรามีข่าวดีมีข่าวแรกอ้าวใครพี่น้องเดี๋ยวเดีเปิดแรือเล่าน่โอ้ทางเบาบี้มาซื้อต้นซื้อต้นม่วงให้น้องเพื่อนใครพี่น่องเลยดูดูนี่อ่อนหานเพื่อนเลยโอ้มาอยู่ตรงนี้ บ่ังคือปิดอยู่เนาะอเอินเบื้องเนี่ยเบื้อคุณอยู่จังเลยโดยโดยจะลองไปเอินเบิ่งเดียไปไป๋ยวคอพี่นอเอ้อจะไปหูไว้เนาะมไปหูเล้วเยนี่ฮะเอ่อคอ,อ,อยมาเด้ข่อยมาซื้อกาแฟหันนะต่อมือไปซื้อ,อยางเห็น,นเมนเมนเห็นแล้วพอดีว่าแวะทามเลยวะสำหรับอ่า พ่อยพี่น้องว่าอันนั้นในไร่คนก็นเห็นดีว่าให้ปลูกต้นมะคุ้งว่ะปลูกปลูกแน่นอนแต่ว่าต้องเห็ดหัวก่นว <โด S 1> อนเนาะหรือว่าเอาไปไปไปใส่หัวตัวทางเบาอันนะเบาแก้วเห็ดหาได้บ่เบาหนิวมันขับแคบพอดีมันขับแคบพ, <โด S 1> พอเนาะเพาต้องเห็ดแบบคือหัวต้นมะม่วงนี่ใบหยากดองกูมะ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 ละกอน่ะมันเอ่อง่ายว่ะซื้อในมันซื้อก็ได้เนาะเอ๊ะยวพ่อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดหอดบอน,บอนท้ายเป็นเอี๊ยมห้อยแล้ววะพี่นอ้องเดินไปปุ๊บบ่งก่อนว่ามีคนอยู่บ่ซื้อตอนน้นไม้แน่ซื้อตอนน้นไม้แน่มีคนอยู่บ่โอ้ตื่น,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 นไนม่นอนมาตื่นบ่จักไฟพี่น้องเลย กามีลายพี hmm. mm. Mm ่อ hmm. mm ่ะลายต้น huh. ม mm ีต hmm. mm ้นพภาวต้นหมากมีครบเิดนะเพื่อนพี่น้องมีต้นที่หูดมีครบเบิดเลยอยู่นี่มีต้นไม้สวยงามนะกามีซื่อซื้อพี้ไม่ไ้โอ้สบายดีไงยังบอทันเปิดปะโดยโดย

ต้นนี้บ่ต้นนี้บอนี่ซ้ำระดูอันนี้เขี้ยวใหญ่ต้นอะไรไงซ้ำระดูซ้ำระดูอ่ะมันอยู่เราเนี้ยแซนหาแซนหาเขี้ยวใหญ่แซนหาจะหาพันต้นเขี้ยวใหญ่นี่มันเป็นจักระดูแต่เขี้ยวใหญ่มันก็เป็นส่วงระดูแต่มันเป็นมังวงที่หน่วยมันใหญ่กว่าใหญ่กว่าเอาเอามังวงซ้ำระดูมีบ่เด้นี่เอาซ้ำระดูเนาะบบบนี้เนาะโดยโดย

น er ี่ตัวนี้แหละนี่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 อยู่ในโบน้บโบน้อนี่ก็ได้บ่ได้บ่จังหวะยังน้อยพคตตัวนี้เอาดีกว่าเนาะอืมตัวล้วเลี้ยงให้ยดีแล้วตัวนี้แหละคอยพี่น้องเอยอ่านี่ง่ายเติบเลยเนาะโดยประมาณอีกจักปีได้กินไงระยะสี่ปีคือปีที่สี่คือจะกินแม่แต่แบบ ถ้าใส่ปุ่นใส่น้ำมันเพียงพอสามสี่ปีพโหถักเพ้นข้าวเจ้าปลูกสามปีกันนะจะได้กินนะยู่นี่ก็มีต้นบังหุ่งบ่ะบางหุ่งแล้วนี่เขายเนี่ไดยมาบังหุ่งนะครับไปซื้อเป็นไนมาปลูกก็ได้ไนเอาเนาะโดยๆเดียวที่ปลูกให้อยู่แล้วพี่น้องเด้อต้นบังหุ่งเด้อหักแล้วก็แหละโดยโยใช้ก่อนดิใช้หาใช้หามีดินปลูกน้ะโอเคไป

đi là là... chắc bỏ ngân sốt nó không mà miệt luôn nha, nó bay bẩn nọ phân kỳ phần nào về dối dối của giai đoạn của giai rồi của giai đoạn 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 của giai này của giai đoạn của rồi đoạn của giai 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 đoạn này, giai กำลังหลดลายเนาะถ้ากรงวะ8มง8มงกำลังหลดลาพ่นหน่อยถ้าการซื้อต้นมงให้น้องเแล้วกำลังจเดินทางสองนุ่มหมือนกันมีแต่สองสองคนเท่าที่บอไปดนจีนดันเจยนเนาะซื้อให้เพื่อนเพี่น้องเหย ทางบอบี้กับบอด้มี่ยังมีเงินมีคำรายไปในน้ดอกแต่ว่าหายด้วยใจเนาะเพราะว่าเห็นแล้วอู้งซึกแพงอะไรู้งซึกแพงเสื้อผ้าอะไรคอยพี่นอ้องเลยมาแต่ละมื้อนี่กันมาติดรถมานำเบานิ้วคอยพี่นอ้องเลยค่าน้ำมุกน้ำมัน,นียังกับบอด้เป็นบอดี้ไฮไซน้ำดอกอา่าถ้าว่าแฮงไปนใส่น้ำมันนี่เท่าแหงสิแฮงสิบกุ้มกินเลยเนาะเขาเอื้อยกินไปนี่กันคอยพี่นอ้อง

เฮ้ยคะแนนเพิ่นไปจ่ายค่าน้ำมันอีกมืดลายให้ชิทเทง่ายเอ้าจัร็จแล้เนาะเดี๋ยวขอไปนี้ก่อนกูเลยเนาะเจอกันบ้านใซฟ้าไายพี่น้องเลยข่าวดียังกะมาลุ่นนำการที่ซองเบานิวเด้อพายพี่น้องเด้ออย่าลืมซองเบานิวน้องเซฟ้ามีข่าวดีเนี่ยนอนแมนซองเบานิวเท่านั้นซองเบานิวเท่านั้นซองอื่นโบไปไป ตอนนี้บาวบี้ก็มาหอดจอดถึงทางเฮือนคองนอ้องสายฟ้าแล้วพลอยพี่น้องเลยเด็เห็ดยังกันนะมันกำลังกินน้ำบอกเห็นบ้างเด็กพอยพี่นอ้องมากำลังกินน้ำเนาะมาครับบาวนิวบาวยาวมาสามกนเหมือนนี้อ่าเด้ๆเด๊ดแดนมาแล้วแดนมาแล้ว พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วยังนี่วายังอืมยังเจอะไรสบายดีสบายดีปลาลุงเออหูวจักคว่ำไปนี่กันโอเคเลยเลยต้นหม่วงเนต้นม่วงโอ้ลืมซื้อมาซั่นโบมีเงินซื้อแล้วเว็บเห็นเราได้สั่นโบมีข่อยบ่ได้ซื้อมาทาต้นม่วงวะอ่า พี่น้องอยากอยากได้ต้นอยากได้แห้งป่ะนาะผัวกินไปกินน้ำหลืออ่ะกินอะไกินกับเนีงเช้าเนี่ยเชานี้กินเจ็บเนี่ยมะเขือกินกับเนี่ยมะเขือบุญทวีเด้เผินถูกมันมันเงี่ยเอออยู่เฮือนอยู่ตี้ดือดอ่าไม่ใช่เพิ่นเพนไปแกงได้ป้าอยู่บ่เพิ่นเพ่นไปแกงก็นั่นได้ป่๊่ได้ป่ได้ไปแกงกลิ่นซือเพิ่นเหมือนไปชาบ เดี๋ยวไปได้สักไปจะนอนนอนหลิ่งกม๋แก็บาแก้วมาแล้วก็ลงมาหาแล้แก้วโอ้พดโอ้พักขึ้นแล้วไปพี่น้องพดคู่มือที่พักปะพายไปเบิ่งเงี้ยคุณพี่พดใช่ไหมนี่งอยู่นอกก็ได้เก็บเอาไว้เครื่องนี่ฮรับคับเก็บไว้เก็บไว้โอ้นี่ขึ้นเลยเด้อร์ไปพี่น้องเลยเขียวอึมมีเน้าบันดีเนาะอ้าโดูนี่นี่ตัวนี้อุปนี่ ขึ้นมานแล้วพายพี่น้องขึ้นทุกนานเลยสิได้เป็นเถาแก่สวนภักอลไรนี่นะเป็นบอเแถาแก่สวนภักเจ้าเสียเอาโอ้โบ่มีเงินซื้อให้แล้วต้นงวงนี่นต้นบักขึงแพงหนึ IB, ่งไอบี้บ่ได้มีเงินซ้ำไปหาเบิงบ้งหาเบิ้งเนี่ยมานิ่ยชื่ออ่ามานิ่ยชื่อหน่อยฟ้าหาเบิงบ้งหน่อหาเบิ้งอีกโอ้เป็นมวยขนาดเนาะมาเลยไปหาเลยฮะอยากได้ลองงอมม่อมดูเนาะ อ๋อไปเบิ่งดูเย้อได้แล้วได้เลยเป็นอะไรงามอยู่ยบ่เหนื่ายมีอะไรน้ำได้เบิง่งไอเอาดินอยู่หลอดก่อนแล้วเนะน, <c ười> นี่ยอ่าโตไปพี่น้องดีใจบ่เหน่อยสายมาบึงดูกอดไว้ขักอันนีนะป้านกอดผู้สาว <c ười> <c ười> มาพี่ไว้ไปหลังลมกันอยู่เตียงก่อนไว้ รึบรึบอ่าโตไปพี่นอ้องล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 องยืนดูใครสูงกว่ากันเจ้ากับต้นหมวเออเออสำมกันเลยวะเบิ้กสำมกันเลยวะนะต้นหมวกเพียงพูดเลยเออพอดีสำมสายฟ้าเลยเนาะไฟพี่นอนะออ้องเนาะอ่ารึบอ่าโต กอดขักาเล่เนี่บ่ฮะโมเป็นผู้สาวด้วยไงอย่าไปกอลดลายเลยตัวเนี้ยอ่อ่ะ,อะดาวทักทายสบายดีเพ่พี่นอ้องอ่าเป็นอะไรดีอกดีใจปรรดาผู้บ่พี่ไปทำไ,ไหมัอ่าน้องสายบุญทวีเพื่พี่น้องเดี๋ื้อไอเห็ดหัวไปมาพี่พนังลงไป เอาลงนี่ไว้เอกอกอดขัดกระดิวยิว้วโบแมนดูสาวด้หมอนี่เด็กฝอยพี่น้องให้น้าแคปประมาเช่นกันเบิดอยู่บ่ไอซื้อต้นม่วงมาให้ชมเจ้าเออสองคนจักพันจักพันกาแพงยอยู่ไปพี่น้องเซ็นเซ็นหาประมาณสองร้อยบาทหักสาวไอ้กับโบมีเงินมีค้าดอกแต่ว่าซื้อไห้ยอดว่าความหักแหงเด้อซื้อไห้ไห้ด้วยใจ เบบี้กับโบดี้มีเงินยังป้านด้ดอกแควพี่น้องเ้ยก็ขอเอื้อยขอเงินเอื้อยใส้แต่ละ <c oughs> อ่าใบไทรใบไทมีแต่หักเสาเด้อหามเด้ออ่าหักเสาอันนี้แมนเป็นมังมองตามระดูหอยพี่น้องเลยกินที่ในปีปีมังมองตามระดูเด้อเห็นมะ่นนำมีแต่พากันหดน้ำหดเ้าหดแรงเด้อเพราะมันขาดน้ำขามัน ติดแค่ๆแห้งเลยก็เขาก็ค่อยบำรุงขุ่นมั่นเด้อขุ่นกินกิงว่าบุออึดอกแถวนี้นะเอาไปใส่หรับสาวประมาณสามป,ปีได้กินหมากสามสี่ปีเด้อให้ซื้อมาให้เลยกันมหกเด้อมีมหกมนผมไงอยู่แล้วไปแล้วพอดีเป็นผมเลยแต่ก็บโสซูงม่ได้นี่เป็นต้นหม่วงงามมดแหละหม่องสามป,ประดูสามโลกขอแล้วมันก็แล้วแต่ ขาเบิ่งน้ำกัดมันขึ้นกับการหักขาของพวกเจ้าแหละพวกเจ้าบำรุงดีใส่ปุ๋ยดีมันก็นใหญ่มีแดงหักเ้าเด้อดเด้อดโคดน้ำใหญ่มันขาดน้ำกว่าเขาปลูกใหม่เขาต้องใส่ใจใส่ใจบำรุงหักเช้าน่ะแหละให้ซื้ออะไรนะหลายๆคนก็นว่าปลูกอันน่ะเป็นยังวะต้นหมักแล้วก็มะพุ้งอ่ะแหละแม็กซี่อันนะ่ในะหนนะให้เพลินอยู่้พี่นอ้องบ่ยากดอกอันนะ่ะนะ มีแต the ่เขาเอาในมันมากล้าก็ได้แหละเนาะต้นมะคุงมีแต่ลักๆก็คือหัวแล้วพอพี่น้องพอแถวนี้ก็งัวนลายต้องเห็ดหัวแบบระดับต้นหมกหมวกบูจึงอยู่จึงอยู่รอดอ่ามีแต่เน่าหนาเลยเด้อเฮาเด้อโดยโดยเอาไปปลูกเลยเอาไปปลูกเลยไปสักเซียมเขาเน๊ตเซียมเพขาอยู่ไสนไปพี่น้องเขา่าเอาไปหยอปลูกกัน ไปหยอดผู้จึงนนั้นเดี๋ยวเราไปปลูกหอยพี่น้องปลูกน้ำกัน่ไปไปทำไปเอา,า,า,สาเอาสียมมา,อ,าอ่าพี่น้อง,องเอยกำลังคุดคุ้มคุดไงคุดออกขุ่นกว้างเลยก็ได้น้องมาดองอ้อหน้ามนะ้าคุดตัดตัว,วคุดกำลังมีน้าเหนอกนกนะจะค่อยปลูกอยู่บ้าง อเอาตองพุทธกวงเลยก็ได้ครับพุทธออกมาอีกเนี่ยเ,เป็นดินนอนๆอดนอ่เป็นอะไรโอเคเอาโบเล็กมาได้เนาะเอาน้ำมาก่อนบ่เอาน้ำมาเลยเซฟ้าตักน้ำมาเลยเอาน้ำใส่บ,บัวมาไว้เอาน้ำารก็ได้ครับเอาหน่อยหนึ่งไว้เอามาเลย tay xếp hai bị tắc năm quá ui tắc đuôi nhảy từ lấy đi thì nọ cái mày thôi bị tì trùng châu lễ xuống từ đây về là hồn nam đây sau đây anh chỉ trùng quay vườn đừng ở đây đẹp tầm tầm về hồn nam lúc vào nhìn còn có anh nhìn ở đây nó lồm nhiều đâu พิทาวเห็ดทัวๆนี่ตอกใส่ตอกใส่มันสูงๆเพราะว่าย่านงวัวย่านงวัวเขามากัดกินเนาะงัวมาจ้องกินเนี่ยโอ้เลือดเลย <c oughs> ได้เว้ยสบายมีได้ไรล่ะโอ้เลือเพิกเลือดเอ้ยบอกไปย่างหอดินฝุ่นหอมลงอะไรสวยไหมนี่เดจ้าเด้องสักเท้เขาได้อยู่สองคนคนนี้ อันนี้เป็นดินปุ่นดินแบบดินปลูกนี่อันนี้เลยแหละพลายมีนอ้อยเป็นดินปลูกแล้วแหละเ,นเนึ็นน้อยมากเกว่ายน,าานี่มันหกเดือนคราบเราไปจูดมาขอมาเลืต้นหมว ต้นมักม่วงสามระดูนี่นะมันเป็นกินเบิดปีกันแล้วซามระดูเนาะเวลานั้นเจ้าถามมันลายอะไรอยู่คลิปคายแล้วในทางนีทางใกล้ๆเงินเลยโมามามาเป็นเท่าไหรเมื่อยยังบ้างเอาลงเลยคนระับเอาลงเลยละ่ะเอาลงเลย รถกอนเนาะได้หนึ่งเนาะพอๆๆๆๆองเป็ามรู้อเอยงเลยนี่ยงแเนาะลองดูไอ้บริเวณไดเห็งแล้วเี้ยเี้มกมันขดติเแ็มกกมันขดขดเรื่งยานั้นม่ไ้ ไม่ไม่ดามบอกว่าม่ดามอะไรเนาะง้อเจ้าอะรบ้างเจ้าเจ้าจะให้ง้อเขาเลยเห็นเสื้อผ้ามหดไหมโหดนัไว้เือ้าไว้อ๋อคนนั่มคนหมวเจ้าแป๊บนเนี่ยี่เออหล่ะเอ้ยไม่นี่แหละมโหดหซาวเด้อทำเด้อยุยุ๊ยยุยไม่ยิ่งอยากเหียบอว่าใสเนาะ เป็นน้ำก๊อกน้ำก๊อกก๊อกจะขดหน่อยหนึ่งไ้หลังเลยเนีอยเย้ขดไม่แล้วไม่ถัดปุ๋ยพอแล้วพอแลลวขดลายขดประมาณนี้เด้อเสาแรงตอกเสร็จเลยวปุนนี่แกัหนื่อยัากเลยนะเอาออกนเอาเอาออะไรล่ะ สองข้อไม่นองแมวก็อยากมาซอยน้องแมวก็เนาะพี่เล็กตัวนี้อ่เด็กปล่อยพี่น้องบักหม้อซ้ำแล้วดูอ่าื้อแล้วแต่ว่าก๊กมันขดซื่อโอ้มันต้องมันสิโบเซ่ไม่เนี่ยบอกว่าโมแน่อกเนาะต้นมันแข็งแน่แหละต้นมันก็ใหญ่เติบเลยซ้ำนิ้วมือเลยใช้ผ้ามาจับซอยง่ายไว้จับคนระเบื้องไว้ เจ้าก็ต่อเพิ่งนี่ก่อนนะครับบุญทวีเอาเอาเขาจี้ๆกันเลยล่ะเออสำนีสอยกันสองไอ้น้องอยู่ลำกันถักแพงกันอา่าสามขี้กันเห็ดยังไงแพ้ง่ายอยู่วะฮะปินหน้าใส่กล้องดูแพงอยู่นะอ,อันนี้ได้แพงน้องอยู่ว่านี่กับว<ะ>่าโดย สายผ้านี้แห้งแพงง่ายบนทวีมื่อไนเด้ตัวไอ่มันไปซื้อเล็กตะปูนี่น่ะล่ะตอนแรกเพิ่นจับเอาน้ำแดงเพิ่นปุ๊บโอ้เอาไอ่เอาเอาซื้อไอ่เ่าน้ำขีดหอดแต่อ้ายได้สายผ้านี่นะน้องเจ้าแพงเจ้าแห้งเลยบญทวีเจ้าต้องแพงน้องได้ทำเด้อเออ พี่น้องน้องสายบุญทวีตอกแล้วแล้วมาแบบน,นี้กันพี่เอาเสียบไปเอาไหมเดี๋ยวพาพี่เอเสียบไปมีแต่ฮดฮดเอาเด้อทำเด้อหักสาวเด้อเราไม่เอาของเลเอ้ยมันแบบนี้เอาดอกสันนี้นะมันออกมาเอางก็ได้ป่ะไปพี่น้องเลยถือว่าปลูกเรียบร้อยเนาะป่ะปะเดี๋ยวเราไปพ,ไ<ม>พูอดพอะไรนั่งนั่งดินอยู่เตียงประมาณนี้ไว้พี่น้องเลยต้นหม่หม่องสามฤดู เป็นอะไรพระเยะบอกฮะไอ้บอกนะใส่เอาเกือบนะเป็ืองแสฟ้าส่วอนั่นเขียงๆไปพี่น้องบ้านนี่เบวบี้กับบรด้มาไปแจกเครื่องอยู่บ้านน้องกิ๊กวานแจกเครื่องแจกขนมมาแลนะหละอ่าหม่เด้ใหม่เด้เจ้าเห็ดยังเจ้าจึงเหม่นะ Bỏ thao xe pha Tiếp ừ. à. Cái này Bỏ Mười Cho hết nhá, Mới đi tổ xong đó Bộ u nằm bay xong này cơ Con đẹp Con đẹp rồi rồi, áo khỏe bị đâu rồi? Bị nào nào lẽ, Học sao? Đưa hàm đưa? Đưa โดยใครพี่นอ้องชื่อว่าบอบี้ซื้อมาปลูกให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะม<ด>ีแต่ต่อไปก็ให้นอ้องๆหักซาวเองเดอินๆเหตุเราได้ดดดดมันสีใหญ่นั่นแหละหอมองๆเลยก็เป็นสายพันธุ์ดีอีกได้ค่ะปะไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ชื่อว่าบอบี้ก็จะได้ขอโจใบเพียงสมนีเดอรพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอามาต่อเป็นคลิปหนาเนาะ อยู่ดีมีแห้งเด้อพออพี่น้องความเจ็บจะได้ความไข่ยามีประธานาสิ่งใดก็ขอเจ้าสมความมุ่งมั่นประธานาธโดยโดยสบายดีสบายดี